สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเล่น Murder Mystery part ที่สองนะ ใครยังไม่ดู part ที่หนึ่งก็ไปดูได้นะครับ อยู่ที่
มาดูหนูด้วยค่ะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูน้องนดอ่า ใครยังไม่ดู part ที่หนึ่งนะครับ ให้ไปให้เลื่อนลงไปแล้วก็ไปดู part ที่หนึ่งได้เลยนะครับ ผมเล่นกับน้องนะ แล้วก็
คนอุ๊ย
วันนี้เรา
ได้เสียงคนยิงแล้ว
อ๋อเออ วันนี้จะมาเล่นสามตานะครับ สามตาพร้อมๆกันเลย มา
สามสิบแปดแล้ว
เดี๋ยวเราขอตัดคลิปก่อนนะครับเอ้ย
สามสิบเก้า
อ่ะแนะนำตัวก่อน น้อง มีน้องมาด้วยนะครับ อ่ะ น้องคนนี้ชื่อว่าน้องนนท์นะครับโอ้
สี่สิบ
โอ้ชนะเหรอ
อ้าวยังจะเก็บเหรียญอีก เตย
ไปไปไป
ได้เก็บเหรียญไปได้เก็บสีของตัวเองด
ยากว่ะ
ี
เวลาเล่นยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเกมเนี้ยนะครับทุกคน มัน ผมเล่นตอนกลางคืนคือมันแบบ คือตอน คือตอนนี้ได้มาแพ้เฉยเลยอะเกมนี้เล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน อ่ะ น้องนทผม อ่ะ ผมชื่อนนท์นะ คน ผมสี ผมสีส้มชื่อนนท์น้องนทนะครับ มา เราเป็นพี่น้องกัน
ดูหน้าหนู ดูหน้าหนู
อะไร ฮะ น่ารักอะแต่หน้าพี่จัวเบะมากเลย
อืม
ให้ตายสิ
นี่ นี่ไง
มามามา innocent innocent โอ้โห
innocent
เหมือนกันเลย อยากเป็นฆาตกรเว้ย ห่วยห่วย เป็นฆาตกรน่ะ จะได้ฆ่าคน อย่างสบายใจ อืม ห้องนี้เข้าไม่ได้ อยากแอบจังเลย ห้องนี้น่าจะเข้าไม่ได้
เฮ้ย
นั่นไงว่าแล้ว
สวัสดี
หวัดดีน้องนทอ่ะ
หืม
แซงพี่นนท์ เอออ้าวอย่ายังไม่ทันจับ
ไม่ได้เก็บ
ยังไม่ทันเก็บเหรียญเลย
หนูได้เหรียญสองอัน
ไอ้บ้า
คนไหนเป็น
มาเร็ว
อะ
เปล่า เอ้ยไป อะไร
พูดดีๆ
โอ้
คนนี้เป็น
โอ้ยได้แค่ร้อยยี่สิบเจ็ด เอ็กซ์ พี อ่ะโธ่
ห้าห้าห้า
ทำ ทำไมเวลา reload มันต้องเลเวลหนึ่งได้วะ ปกติเลเวลยี่สิบหก แมนชั่น แมนชั่น ของนทแมนชั่นคฤหาสน์
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อย
โอเคตอนนี้กลายเป็นเลเวลยี่สิบหกแล้ว
เฮ้ย
มาเอ้ย พอพอพอ
เฮ้ย เฮ้ย หยิบมันให้หน่อยอ่ะ
<sighs> เกมนี้ มันอยู่มากับ Roblox นานจริงๆเลย murder พี่นนท์ได้เป็นฆาตกร
ปล่อยหนูหน่อยฮะ
โอเคถ้านั้นนดฆ่าพี่นนท์นะตอนตอนสุดท้ายโอเคไหม
ค่ะ
แต่พี่นนท์จะมือลั่นตอนที่พี่นนท์โดนนดน่ะ ก็ไม่ต้องงี่เง่าเลยนะครับน้องนด ผมน่าเก่งอยู่แล้วนะครับน้องนด มีรอยเท้าว่ะอ๋อเป็นรอยเท้าคนรู้แล้วไม่ใช่รอยเท้าของพี่นนท์
พี่นนท์ดูนี่
ไหน พี่นนท์กำลัง
เห็นเท้ารอยเท้าหนูไหม
เห็นเห็นเห็น นี่ข้างหลัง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 ก็มีเดี๋ยวขอเก็บอันนี้นะ อุ้ยมันแหลกกว่าเวลาเจอเท้าคนเนี่ยฮะ พี่นนท์จะพยายามยังไม่ฆ่าคนอื่นนะแต่จะฆ่าคนอื่นเมื่อ เมื่อถ้าถ้าพี่นนท์หายแหลกนี่แหละ เพราะว่าตรงนี้คนมันมาไอ้ตรงนี้คนคนมันอยู่เยอะ แล้วถ้าคนเห็นน่ะมันอาจจะยิงพี่นนท์ได้ หาฆ่าคนดีกว่าวะ
ตรงเก้าอี้มีคนอยู่คนเดียว โอ้เขาหนีลงไปแล้วว่อน
มันขึ้นไปรอดักคนอื่นดีกว่า
ตรงนี้เต็มเลย
เฮ้ยทำไมมันแหลกจังเลยวะ โอ้ย ว้านั่นไงเป็นไงล่ะโถย ไม่น่าถือดาบเลย
จะถือทำไมอ่ะ
ก็มันแหลกอะดิ พี่นนท์กำลังถือไปฆ่าคนอื่นแต่มันแหลกอะ เพราะมันมีไอ้ footstep อะไอ้ที่มันแบบเดินนะมันแหลกอะ ข้อเสียมันอย่างนี้นี่แหละ มันยากตรงนี้อะ ไอ้ฆาตกรมันก็ยากเหมือนกันเพราะว่ามันแหลกตรงที่มัน
สี่สิบแล้ว
เออพอพอพอ
สี่สิบเอ็ด
เฮ้ยอย่างนี้ไม่เคยเล่นเลยว่ะมันยังไม่เคยเล่นเลยขอหน่อยมานี่
อะไรจะ
เอา workplace ก็ได้ workplace ก็ได้ไม่เอาดีกว่า Factory Factory เร็ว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  เร็วเร็วโอ้โหเชื่องช้าอย่างกับเต่า
พี่ร้อยตายเหมือนกับเต่า
อ้าวนั่นไง
ฮะ
หมดเวลาก่อน
Easy
บ้า เนี่ยได้ด่านเนี้ยพี่เราไม่ชอบเลยว่ะ Innocent อีกแล้ว
Innocent
ด่านนี้พี่เราไม่ชอบอ่ะ
ทำไมเนี่ย
พี่เราว่าต้องสังเกตคนที่มันแบบเชื่องช้าเออแบบยังไงดีอะแหลกๆอะเพราะว่ามัน เอ้า โทษที่มาแหลกๆอะเพราะว่า มันจะแบบ มันจะยังไงเดีย มันจะเหมือนเป็นฆาตกร ทำไมมันเดินตามพี่นนท์มาวะ เพิ่งเดินตามมานะจ๊ะ อย่ามานะอย่ามาเสียวชะมัดเลย เฮ้ยไอ้นี่ก็เป็นตำรวจโอเคยังพอไว้ใจได้
นะ
นนกลัวว่ะ ตรงนี้มีเหรียญเต็มเลยไปไปไปเฮ้ย อะ
ยังไม่ได้
โอ้โห
ได้สี่เหมือนกัน
เออสีเหมือนกันเลยว่ะ ใครเป็นวะ ดูเฉลยก่อน
ไม่รู้
เดี๋ยวดูเฉลยก่อน
คนผู้หญิง
อันนี้ตาที่สองแล้วเอ้ยเพิ่มเพิ่มมาอีกตาหนึ่งไปก่ะมีสี่ตาเพราะว่าจะได้เล่นสนุกสนุกอ่ะ
ผู้ คนนี้ อื
อ๋อ
ม
เป็นคนนี้อ่ะอีก สองตานะ มาตอนนี้ตาที่สามละ ตาที่สามมา เอาธนาคารแล้วกัน ธนาคารน้องนนท์
จ้ายำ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 
เอ้ยเอ้ย แบบที่อะไรวะโหอันนี้สี่สิบเอ็ด ทำไมมันอยู่ข้างบนวะสี่สิบเอ็ดหนึ่ง หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเอ้ย innocent พี่นนท์ innocent เอ้ยนั่นเป็นตำรวจขออยู่ด้วย
แต่รู้ว่าค่อยๆจะรับกระวันนะครับ
ถือปืนไว้ด้วยนะ นนท์ขออยู่ในท่อระบายน้ำได้ปะ นนท์ตามพี่น้องเข้ามาด้วย
ไม่เอาเดี๋ยวหนูต้องรีบไปหา กัปตัน
มีคนเข้ามาเต็มเลยว่ะ มีคนแห่เข้ามาเต็มเลย เอ้ยตำรวจมา
เธอเป็นเปล่า
ไม่ได้เป็นฆาตกรเว้ย เองอะ เฮ้ย เสียงใกล้ๆว่ะ ใกล้ๆว่ะเสียงอยู่ใกล้ๆเหมือนอยู่แถวๆเนี้ย มันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ นี่ก็ตายแล้วแอบดูแอบดูแอบดู ดูแอบดูแอบดูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันตามเข้ามาแล้วมันตามเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันได้ยินเสียงอีกแล้วได้ยินเสียงแล้ว
นะคะ
โอ้นี่นี่นี่คุณตำรวจ โห อืดอาดมากๆโอ้ยนดนดได้เยอะกว่าพี่นนท์นั่นน่ะ
มันได้เท่าไหร่เจ็ด
นดได้เจ็ด อุ้ย มีเสียงว่ะใกล้ๆว่ะอยู่ใกล้ๆเว้ย พี่นนท์เสียวอะ
แต่เป็นเปล่า
ไม่ พี่นนท์เสียวมากๆเลยเนี่ย คนเนี้ยโคตรเสียวอะเฮ้ย ใครเป็นวะ ถ้าถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ยินขอโทษเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะครับขอโทษ เชี่ยใครเป็นวะ อย่าเฮ้ยไอ ไอสัตว์นรกหมาอย่าพึ่งมา เฮ้ย ใครใครใคร ใครครับผมเปิดเผยมานี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวคุณเดี๋ยวคอสคอสชจะมาเล่นงานเอง
มาหาโน้ต
เออได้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  เดี๋ยวเมื่อกี้มันเดี๋ยว ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวโดนคอสช ลุมเล่นงาน เมื่อกี้ไม่น่าพูดคำว่าคอสคอสชเลยเอ้ยโถยพูดยากพูดเย็นว่ะ
มานี่
เฮ้ยยังมีเสียงอยู่ว่ะ คนนั้นเปล่า ไม่รู้อ่ะไม่ใช่ฉัน คุณคุณผู้หญิงไม่ใช่ฉัน มึงนั่นแหละเป็นหรือเปล่า น้องนด ไปเก็บเหรียญข้างหน้า เนี่ย โห ช้านิดนึงนะเอ้ยคุณผู้หญิงอย่ามาแย่งของน้อง เฮ้ยเสียวอ่ะเฮ้ยใครใครใครเป็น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 อย่าตามเรามา อย่าตามเรามานะเชอะ อย่าตามเรามานะ เฮ้ยใครเป็น
ผมสีฟ้า
ผมสีฟ้าเหรอเฮ้ย มันไม่ได้อยู่กับน้องซะด้วยอ้าว
อุ้ย
โอ้
มันไม่มันไม่อยู่กับหนูมาเลย
โอ้โหตกใจหมดเอ้ย เร็วๆไปหาปืน ไอ้ ไอสัตว์นรกหมา
ขอพี่รอเป็นคนนี้เลย
ไอสัตว์นรกหมาไอผมสีฟ้าเอ้ยเจอเราแน่นอน เจอเราแน่นอนสัตว์นรกหมาเอ้ยฆ่าน้องกู โดน มึงตาต่อไปมึงโดนแน่ ถ้ามึงเป็นอีกครั้งอะ มาเลยมาเลยด่านนี้ เอ็นสตูดิโอดีไหมเอ็นสตูดิโอรู้สึกหนีง่าย
ตูมเอือ เมียว
มาตาสุดท้ายแล้วตาที่สี่
เมียว เมียว
<laughs> มา ขอให้เป็นขอเป็นให้ไม่เราเป็นฆาตกรเพราะว่าอยากเป็นแต่ว่าที่ไม่อยากเป็นเพราะว่า
จำ
มันแบบ มันมีรอยเท้าคนอ่ะแล้วมันแหลกกันดิขยับไปหน่อยนด
กระตุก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 
นด มา จะได้เป็นหรือเปล่า มาดูกัน โอ้ innocent ว่ะ ได้เป็นอะไร innocent
หนูกลัวฆาตกรอ่ะ
มาตาสุดท้ายละ
หนูกลัวฆาตกรอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องห่วง
นะหนูขอ
ไป ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแบบนี้จะแหลกนิดนึง
เหรียญอะไร
มันอาจจะแหลก
มานี่
ไอ้นี่เป็นเบคอนเป็น เห็นแล้ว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 นั่นไงไอ้ผมสีดำไอ้ผมสีดำเว้ยไปอยู่กับตำรวจเป๊ปไปหนีก่อนอย่าเพิ่งมาทางนี้โอ้ยเปิดประตูเร็วๆไอ้
เห็นแล้ว หึเป็นไร
ประตูเร็วๆอ่าเย้ชนะแล้ว
เย้
เออเป็นงานที่เล่นไม่ไม่ได้เรื่องดีเชี่ยงเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อ่าฮะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายค่ะ
See you again tomorrow ไม่ไม่ tomorrow หรอก ไม่ tomorrow หรอก น่าจะอีกสามวันน่าจะอัดคลิปอีกครั้ง หรือไม่ก็สองวันนะครับ บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ
เรือแบบเลยครับ
เออเออ